สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยล่าง 4 สูตรนะ ทั้ง 4 สูตรเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้มีหลุดนะงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับท่านผู้ชมก็คือสูตรที่1นะ สูตรนี้เดินดีนะเพิ่งมาหลุดนะครับ 50-60 งวดแล้วก็เพิ่งมาหลุดเป็นงวดแรกงวดที่ผ่านมา สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ยังไม่หลุดนะครับ เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาทั้งหมด งวดที่ผ่านมาหลุดไป1สูตรก็คือสูตรที่1ผมยังไม่เปลี่ยนสูตรนะครับ FC ก็เลือกหยิบไปใช้สูตรไหนที่หลุดก็ไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับท่านที่ไม่ชอบ ท่านใดที่คิดว่าหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำก็ ใช้ทั้ง4สูตรเลยแต่ผมจะเลือกใช้ทั้ง4สูตรสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4นะครับ ก่อนอื่น เรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูสูตรที่1 101คูณ2บวก2คงที่ สูตรที่2 100บนคูณ3บวก3คงที่ สูตรที่4แสนบวก2สูตรที่3แสนบวก2สูตรที่4 10ล่างคูณ3บวก101คูณ2บวก3คงที่ ท่านผู้ชมสูตรที่3นี่เดินดีมากนะ สูตรนี้นี่ ไม่ต่ำกว่า80งวดนะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมเอามาแบ่งปันให้ FC นะเดินดีมากนะครับ3ปีกว่าแล้วยังไม่หลุดนะครับ หมายถึงหลังจากที่เขาหลุดแล้วนะเดินต่อมาอีก80กว่างวดนะยังไม่หลุดสูตรที่3นะ เรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณผมใช้สถิติงวดที่ออก21เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็4สูตรนี้ก็26งวดยังไม่หลุดเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่26ผลรางวัลออก50 เราให้ดับสูตรที่1ดับ0สูตรที่2ดับ2สูตรที่3ดับ4แล้วก็สูตรที่4ดับ7ผลปรากฏว่าสูตรที่1หลุดเนี่ยท่านผู้ชม หลุดงวดแรกนะครับสูตร2ผ่านสูตร3ผ่านแล้วก็สูตรที่4ผ่าน จะหลุดซ้ำไหมนะครับก็ต้อง ติดตามนะครับ โอกาสหลุดซ้ำก็มีโอกาสที่หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำก็มีนะ ก็เลือกหยิบไปใช้เอานะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับแต่ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าไม่น่าหลุดซ้ำนะมั่นใจมากว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ เพราะว่า2นี่ล่างนี่ดับเยอะมากนะเด่นไม่เด่นเลยนะ ก็ มาดูกันนะครับว่า เราจะคำนวณตัวเลขออกมางวดนี้เป็นตัวเลขตัวไหนนะ เรามาดูสูตรที่1 101คูณ2บวก2คงที่101ก็คือ5 5 2เป็น10บวก2คงที่0บวก2ก็ได้2นะ ดับ2นะครับสูตรที่1เนี่ยท่านผู้ชม หลุดแล้วผมก็มั่นใจว่าไม่หลุดซ้ำก็คือดับ2นะหน่วยนะ แล้วก็ดับขาดล่างผมด้วยไม่รู้จะเอาอยู่ไหมนะมั่นใจว่าเอาอยู่แต่งวดที่ผ่านมาก็0เนี่ย ดับขาดล่างผมเยอะมากนะมาได้ยังไงไม่รู้ สูตรดับผมหลุดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ0งวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2 100บนคูณ3บวก3คงที่100บนก็คือ8 3 8 24 3 8 24บวก3คงที่4บวก3ได้7ดับ7สูตรที่3นะครับแสนบวก2แสนก็คือ8บวก2คงที่8บวก2ก็คือ0สูตรที่3ดับ0สูตร3นี่แสนบวก2นี่ เป็นสูตรเก่าที่ใช้มานานนะครับก็ จดสูตรไว้เลยท่านผู้ชมสูตรนี้เดินดีนะสูตรนี้นะแสนบวก2เป็นสูตรสั้นๆนะผมใช้มา3ปีกว่าแล้ว ยังไม่หลุดนะ เดินดี80กว่างวดนะเดินดีนะครับ ดับ0นะแสนบวก2แสนก็คือ8บวก2ก็คือ0ทีนี้เราไปดูสูตรที่4 10ล่างคูณ3บวก101คูณ2บวก3คงที่10ล่างก็คือ5 5 3 15บวก101คูณ2 101ก็คือ5 5 2เป็น10บวก3คงที่5บวก3ได้8 ดับสูตร ที่4ดับ8สูตร1นะครับมาทวนนิดหนึ่งสูตร1ดับ2หลุดแล้วไม่น่าหลุดซ้ำนะครับย้ำนะ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำ น่าจะดับเอาอยู่นะ เพราะว่ามันชนกับดับขาดล่างผมงวดนี้ดับ2ไม่น่ามา สูตร2ดับ7สูตร3ดับ0แล้วก็สูตรที่4ดับ8ดับ0 2 7 8 0 2 7 8หลักหน่วยงวดนี้ว่ามั่นใจเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า สูตรนี่นำไปเทียบกับสูตรดับหน่วยล่างอีกหลายสูตรนะท่านผู้ชมนะอย่างน้อยๆเนี่ยผม สำหรับหน่วยล่างงวดนี้เนี่ยผมใช้สูตรดับนะไม่ต่ำกว่า30สูตรนะย้ำนะเป็นสูตรหลักแล้วก็สูตรรองเท่านั้นนะครับ สูตรหลักก็คือเป็นสูตรที่ผมใช้ยึดเป็นหลักนะครับมีหลายสูตรนะครับเป็นสูตรที่ หลุดแค่งวดเดียวแล้วก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับสำหรับสูตรหลักส่วนสูตรรองก็จะมีหลุดอยู่ประมาณ2งวดแล้วก็ไม่หลุดซ้ำด้วย สูตรทั่วไปผมไม่ได้ใช้เพราะว่าหลุด2งวด3งวดนี่ผมไม่เอามาใช้นะครับสูตรที่ผมใช้อยู่เนี่ยดับหน่วยล่างงวดนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า30งวดเป็นสูตรหลักและก็สูตรรองเท่านั้นนะบอกให้ FC ได้รู้ไว้นะครับ ผมก็นำไปเทียบกับทั้ง4สูตรที่เอามาลงนะท่านผู้ชมนะ ถ้าตัวเลขไหนผมไม่มั่นใจนี่ผมก็จะไม่เอามาลงนะ ผมถึงยังใช้สูตรเดิมอยู่ก็คือสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4เป็น4สูตรเดิมที่ผม เอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆที่ไม่ได้เอาลงนะที่30สูตรที่ผมบอกเนี่ยอย่างน้อยนะจริงๆเยอะกว่านี้ ก็เทียบแล้วก็ตัวเลขค่อนข้างมั่นใจว่าดับ 0 2 7 8 งวดนี้นี่มั่นใจว่าดับหน่วยล่างน่าจะเอาอยู่ เป็นความมั่นใจส่วนตัวแล้วก็ตามสูตรข้อมูลที่ผมใช้นะย้ำนะ เป็นความมั่นใจส่วนตัวตามสูตรและข้อมูลที่ผมใช้นะครับ ผลรางวัลจะออกอะไรไม่ทราบ จะถูกจะผิดไม่ทราบแต่มันเป็นความมั่นใจที่ เราใช้สูตรของเรานะครับก็ FC นำไปพิจารณา ใช้ด้วยตัวท่านเองอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับไม่ชอบสูตรดับก็ไม่ต้องใช้ท่านใดชอบก็ เลือกหยิบไปใช้สูตรที่ผิดถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ให้ใช้สูตร2สูตร3สูตร4หรือ ท่านใดที่ชอบทั้งหมดก็นำไปใช้ทั้งหมดส่วนผมจะนำ มาใช้ทั้ง4สูตรดับ0 2 7 8ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับหน่วยล่าง4สูตรมี FC ขอดับมาหลายท่านเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทยอยลงให้ถ้าสูตรไหนมันหลุดผมก็จะเปลี่ยนสูตร ก็จะพยายามเอาสูตรที่มันเดินดีนะอย่างน้อยๆก็ เป็นปีนะครับไม่ต่ำกว่า1ปีขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนให้บางสูตรที่ให้ไม่ได้นะครับเป็นสูตรที่ บางครั้งก็กว่าเราจะได้มาเนี่ยยากนะครับ สูตรบางสูตรนะบอกให้ FC ว่า บางสูตรก็ให้ไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะเอามาเทียบกับ สูตรที่เอาลงให้ FC ตลอดนะครับ ก็ขอให้มั่นใจได้ว่า ส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็สูตรที่เอามาลงให้ส่วนใหญ่ก็จะเดินดีนะทั้งเด่นและดับนะครับ ก็เทียบกับสูตรหลักๆของผมทั้งนั้นนะครับก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับหน่วยล่าง 4 สูตรเดิมนะครับดับ 0 2 7 8 เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ